พี่น้องตกปลาบ้านนี้ เออตกปลากับเจ้าถิ่นคือเก่าครับพี่น้องบ้านนี้เอ้า โอ้ยรถกระไดเลียนแห้งค่ะ ตกปลากับเจ้าถิ่นมึงมือนี่เป็นแนวใด เอาครับพี่น้องมันเปลี่ยนเหยื่อครับพี่น้องบ้านนี้ อืม เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ
ปลาปลา
ฮะ
ปลาปลาปลา
เฮ้ย
ปลาจริง
อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
ปลาปลาปลาหรือเต่าวะเนี่ย
เฮ้ย ปลาอะไร มีลุ้นมีลุ้นอุ้ย มาเอามา ลากมา
แรงดีด้วย
ปลาอะไรวะ เฮ้ย
เออโห
โอ้ โอ้ยปลาจ็อกเกอร์ โอ้ยรุ่นรุ่นพักกันรุ่นมาซะโอ้ยปลาจ็อกเกอร์ <laughs> แรงดีไหมแล้วนะ โอ้ยปลาจ็อกเกอร์ เอา <laughs> จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์โอ้ย ขึ้นมามันขึ้นมา โอ้ตัวใหญ่ไซส์เกือบโลเลยเนี่ย อ๋อโถ โอ้ เออ อ่ะปลดมันปลดมัน ปลาจ็อกเกอร์ เออ ตัวใหญ่เกือบ ไซส์เกือบโลแล้วพี่น้อง โอ้
เกี่ยวปาก
อะ ปลาจ็อกเกอร์ครับโอ้ยเกือบโลพี่น้อง อ่ะ เปลี่ยนเหยื่อต่อครับพี่น้องครับ สองชั่วโมงผ่านไปโอ้ยเงียบกิ๊บ เห็นป่าลิ้นตัวเดียวโอ้ยเนาะจังไหนเนาะ มือเนี่ยก็ผมความมุ่งมั่นปรารถนาเลยเนาะเนาะ เงียบกิ๊บ มาแล้วครับสวยๆเนี่ย มาแล้วครับโอ้โห มาครับปลานิลครับ อืม เอ้ยสวยงาม สวยงามสวยงาม แวบเออ สวยอยู่สวยอยู่ เออ อุ้ยเกาะสองขอเลย
ไม่หลุดอ่ะ
เออ เกาะสองขอเลย งามๆเลยครับพี่น้อง สองขอ โอ้เกาะยังไงวะเนี่ย
ไม่ก่อนไม่ก่อน
เออ กว่าจะเห็นตัวเนาะ รอตั้งนาน เฮ้ย โอ้เจ้าถิ่นรอดแล้วครับ เออ อ้าวคลิปนี้เท่านี้ก่อน เออ สวยๆ